กราบสวัสดีครับพี่น้อง ลาวดี
สวัสดีครับ
คือวันนี้นะผมเนี่ย ได้มาเจอน้องทั้งสองที่ ที่พี่ชายอ่ะไปลงโพสต์ของชุมชนแม่สาย ว่าน้องทั้งสองนี้ ได้ไอช่วยติดตามน้องสาวผมหน่อยน้องสาวผมหายอย่างเงี้ยจนข่าวโด่งดังที่แม่สายนะพี่น้องนะ แต่วันนี้ผมได้มาเจอเขาละเรื่องมันเป็นยังไงนะหนู
อ๋อพอดีว่า ก่อนหน้านี้มีปัญหากับทางครอบครัวของหนูอะค่ะ
อืม
ก็เลย อยู่แล้วไม่สบายใจก็เลยออกมา อยู่ข้างนอกบ้าน
อืม
เช่าบ้านอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ ออกมา ค้าขายแล้วก็
อืม
ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด
อื
ก็เลยแบบว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีมันก็ขายวันหนึ่ง
ม
ได้มากได้น้อยก็ตาม ตามกำลังซื้อของคนนะคะ
อืม
ทีนี้ก็เลยมีความคิดว่า ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ หางานทำเถอะ
อืม
ก็เลยได้
เลยออกมาหางานทำกัน
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องที่น้อยแบบว่าได้บังคับ ไอ้แฟนได้บังคับออกมาได้แบบกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเรารักกันดีนะ
อ่า
แล้วมีข่าวว่าแฟนได้ตบตีอะไรมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะหนูทั้งคู่ออกมาด้วยกัน
ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วหนูสองคนนี้คบกันมากี่ปีแล้วครับ
เข้าปีที่สามแล้วค่ะ
เข้าปีที่สามนะอ๋อ แล้วเรื่องที่บอกว่าหายสาบสูญเนี่ยคือว่าทางครอบครัวเขารู้ดีใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วแล้วคนที่โพสต์นี้บอกว่าช่วยตามหาน้องสาวผมด้วยครับน้องสาวผมหายนี่คือที่แท้เป็นพี่ชายคือเป็นพระเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเป็นหลวงพี่นะที่เขาโพสต์นี่นะ อ๋อ พอเข้าใจละ แล้วเดี๋ยวนี้หนูก็มาหางานทำเชียงรายสองคน
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้งานทำเลย
ยังค่ะ
ก็บอกกับแฟน ข่าว แล้วก็พี่น้องสังคมว่า หนู ไม่ได้ไม่ได้โดนลักพาตัวโดยและก็ไม่ได้โดนกักขังหน่วงเหนี่ยวหนูหนูพูดไปเลยครับ
ที่เป็นข่าวเมื่อประมาณ สามสี่วันที่แล้วนะคะที่ว่ามีการแจ้งว่าคนหายออกจากบ้านติดต่อไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่คือ ปัญหามันก็คือมาจาก ทะเลาะกับคนในครอบครัวก็คือเอาง่ายๆตรงๆก็คือไม่ไม่อยากติดต่อใคร
อืม
ทีนี้เขาก็เลยคิดไปเองว่ากลัวว่าเออจะตายหรือเปล่า หรือว่าจะโดนทำร้ายหรือว่าอะไรไม่ไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวออกไปนะคะก็คือว่าอยู่สบายดีค่ะ
อ๋อ อยู่สบายดีนะครับคือแล้วพี่ชายเขาทำไมไปลงเฟซอย่างนั้นเขาอยากให้หนูเลิกกับแฟนเหรอ
ใช่
อ๋อพี่ชายหมายถึงว่าพี่ชายหนูเนี่ยหลวงพี่เนี่ยเขาไม่ชอบแฟนคนนี้
ค่ะ
อ๋อเขาก็เลย ในลักษณะว่าเฟซลงแบบนี้ให้แต่เดี๋ยวนี้หนูเสียหายมากเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อืมก็ข่าวมันเรื่องมันก็เป็นแบบนี้พี่น้องก็เขาก็ยืนยันตัวตนว่าเขาได้สมัครใจมาทำงานด้วยกันสองคนไม่ได้หายไปไหนแล้วเมื่อวานนี้น้อยได้โทรไปหาหลวงพี่ใช่ป่ะพี่ชายคนนี้
ใช่ครับ ได้โทรไปครับ
อ๋อโทรไปบอกว่าบอกเขาว่าไง
ก็บอกว่าพี่ลบโพสต์เถอะถือว่าสงสารน้องสาวตัวเองเนาะแล้วก็สงสารหลานตัวเองด้วย
อืม
บอกให้ลบโพสต์เพราะว่าตอนเนี้ยใช้ใช้ชีวิตลำบากไปสมัครงานที่ไหนอ่ะเขาเขาไม่รับครับ
ที่เป็น อ๋อแล้วแล้วแล้วหลวงพี่น่ะพี่ชายคนที่โพสต์เนี่ยเขารับปากว่าจะลบไหม
เขา เขารับปากว่าจะลบแล้วก็จะแก้ข่าวให้ครับแต่แต่ถึง
เออ เขาก็ไม่ทำ
แต่ถึงวันนี้ตอนตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยเขาก็ยังไม่ทำเขายังไม่ลบ
อ๋อ
ก็ยังขึ้นอยู่อ่าเพจกลุ่มชุมชนคนแม่สายอยู่ครับ
อ๋อโอเคก็ฝากด้วยหนูฝากด้วยกับเพจกลุ่มชุมชนคนแม่สาวขอโทษเขาด้วยพี่น้องแม่สายนะเขาติดตามน้องน่ะคือว่าเขาเป็นห่วง
ค่ะ
เราคนแม่สายเรารักกันคนเชียงรายเรารักกันที่เขาติดตามนี่เขาเป็นห่วงกลัวว่าเรื่องมันหนูนี่หายจริงๆที่แท้เรื่องมันเป็นอย่างนี้โอละพ่อไม่เป็นความจริง
ค่ะ
นะหนูบอกขอบคุณคนแม่สายเดียว
เอาขอขอบคุณชุมชนคนแม่สายด้วยนะคะ
ผมก็ต้องขอขอบคุณครับ
ที่ว่าติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้ออกมาเปิดเผยความจริงแล้วว่ามันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เป็นข่าว
อ๋อ
ทีนี้ก็เลย ในเมื่อเราขอร้องให้เขาหยุดแล้วเขาไม่หยุดทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ ก็คงต้องดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ชีวิตไม่ปกติ
อืม
ก็อยากอยากจะฝากว่าถ้าถ้าสงสารน้องสาวตัวเองกับหลานตัวเองนะครับ ก็อยากให้ออกมาแก้ข่าวแล้วก็ออกมาลบโพสต์ด้วยครับ เพราะว่าอ่าวันก่อนนั้นผมได้โทรคุยไปละ ก็พี่ชายก็รับปากผมไว้ละ แต่ก็ยังไม่ทำตามเลยครับ ก็ผมอยากจะให้พี่พี่ชายของแฟนผมนะครับอ่าออกมาแก้ข่าวให้หน่อย แล้วก็ช่วยลบโพสต์ให้ผมหน่อยครับ เพราะว่าตอนเนี้ยอ่าใช้ชีวิตลำบากครับ ไปสมัครงานที่ไหนเขาเขาไม่รับครับ ถ้ามีปัญหาทางบ้านอย่างเงี้ยเขาไม่เอาเขาไม่รับ เพราะว่าตอนเนี้ยพวกผมก็ยังหาสมัครงานอะไรที่ไหนยังไม่ได้เลยอะครับ ก็อยากให้รบกวนพี่ชายช่วยเนี่ยครับ แก้ข่าวให้ผมหน่อยกับแฟนผม
แล้วฝาก
ครับ
คนที่ติดตามนะฮะว่าไงบ้างฮะฝากคนที่ติดตามข่าวสารของเรานี่อยู่ฮะที่ว่าหายเนี่ย
อ่าผมก่อนอื่นผมต้องกราบขอโทษพี่น้องครับที่ติดตามข่าวนะครับอ่าที่ว่า พี่ชายแฟนผมประกาศว่าแฟนผมหายอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งความจริงแล้วมันมันไม่ใช่ความจริงครับที่เขาโพสต์หา แล้วตอนเนี้ยผมกับแฟนผมก็ได้ออกมาเปิดเผยความจริงหมดแล้ว ก็ต้องขอโทษ แฟนข่าวนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ที่มีให้เข้ามาให้พวกผมนะครับ ขอบคุณครับ
อยากจะ ฝากถึงไอ้ ร้านค้าที่อยากจะ รับเราไปทำงาน ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ ผมก็ฝากฝากถึงอ่าร้านค้าหรือว่าบริษัท อื่นๆนะครับ ที่ว่าได้ติดตามข่าวสารนี้ครับ ก็ ถ้าพวกผมเนี่ยได้ออกมาพูดความจริงหมดแล้ว แล้วก็อยากอยากให้ทางบริษัททางห้างร้าน ต่างๆ เนี่ย ที่ผมเข้าไปสมัครเนี่ย ก็ขอขอเห็นอกเห็นใจผมนะครับรับผมเข้าทำงานนะครับ
ก็อยากจะฝากบอกนะคะว่าตอนนี้ อยู่ อยู่กันแบบ สบายดีค่ะ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะคะ
อืม
ค่ะ
อยากพูดอะไรถึงพี่ชายฮะ
ก็คืออยากให้อยากให้เขาอ่ะออกมาแก้ข่าวให้หน่อยอะค่ะ ว่าที่ ที่เขาบอกว่าหายออกจากบ้านไปติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะบอกว่า ที่เขาออกมาโพสต์ในชุมชนเพจของแม่สายอะค่ะ ว่าอยากจะให้ อยากจะให้เขาออกมาแก้ข่าวว่า เออมัน มันไม่เป็นความจริงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ให้ช่วยลบโพสต์ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยไปหาสมัครงานไม่ได้เลยค่ะ ทั้งสองคนเลยค่ะ
อืมแล้วคนที่ติดตามเราอยากจะฝากถึงอะไรเขามั่งฮะ คนที่ติดตามสารอยู่
ก็อยากจะขอบ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ที่ว่าติดตามข่าวอะค่ะ ที่ว่าเออมีคนหายออกจากบ้านไปที่ว่าดังเมื่อสามสี่วันก่อนเนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้ออกมา ได้ออกสื่อมาแก้แล้วนะคะ ว่า เออ ไม่ไม่ได้มีการลักพาตัวไม่ได้มีการ ทำร้ายร่างกายแม้แต่ นิดเดียวนะคะ ก็คือสบายดีค่ะตอนนี้
อืมฮะทางบ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดต่อทางลูกสาวทุกวันเลยค่ะ คุยกันทุกวันทุกเย็นเลยค่ะ